สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีเย็บกระโปรงนะคะ กระโปรงทรง เอ นะคะ แต่เป็นผ้าไหมลายปักนะคะอ่าเราจะมีวิธีนะคะอ่าล็อกลายนะคะเนาะวิธีล็อกลายสำหรับอ่ากระโปรงที่มีลายหรือว่าผ้าถุงนะคะที่มีลายนะคะ ลายเขาจะต้องเท่ากันนะคะ หลังจากที่เราเย็บกระโปรงเนาะเย็บเกล็ดหน้าเกล็ดหลังเรียบร้อยนะคะ ใส่ซิปเรียบร้อยนะคะอ่าใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ ลิ้นตรงนี้เนาะ ลิ้นใต้ซิปนะคะอ่าใส่ป้องกันไม่ให้ซิปหนีบหนีบข้างหลังเราเนาะอ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาอ่าจับลายนะคะ โดยการนำกระดาษคาร์บอนนะคะ ลายแต่ละลายจะต้องเท่ากันนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่าสำหรับช่างมือใหม่นะคะ ถ้าเจอผ้าลายแบบนี้นะคะอ่าวิธีที่จะทำง่ายๆนิดเดียวนะคะ ก็นำกระดาษนะคะคาร์บอนนะคะ มากลิ้งเลยนะคะ ตรงนี้นะสำหรับลายนะคะ ลายที่เราเห็นกันเป็นแถวๆนะคะ เรากลิ้งให้ทะลุออกไปนะ ฝั่งทางโน้นนะคะอ่ากลิ้งเป็นระยะระยะเลยนะคะ แต่ละลายเนาะไม่ต้องกลิ้งทุกลายก็ได้นะคะอ่าให้เป็นช่วงๆไปนะคะ ตรงนี้นะ ก็กลิ้งเหมือนกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ มีชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะอ่าเวลาเราจะมาต่อข้างนะคะ เราก็ต้องอ่ากลิ้งลายออกมาให้เขาเท่ากันก่อนนะคะ จะได้ล็อกลายถูกเนาะ พอกลิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเข็มหมุดนะคะ มากลัดนะคะ ล็อกลายนะคะ ตรงนี้เนาะ กลัดไว้โดยการขวางเข็มหมุดแบบนี้นะคะ ขวางเข็มหมุดไว้ให้เขาอ่าล็อกให้เขาแน่นๆเลยตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ขยับเนาะ เวลาเราเย็บนะคะ อ่ากลัดทุกลายนะคะ ให้เท่ากันนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะ อ่าตรงที่เรากลิ้งมานะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เราก็กลัดนะคะ ขวางเข็มหมุดไว้เลยนะคะ อ่าตรงลายนะคะ ลายตรง อ่าที่ต่อกันเนาะ ตรงนี้นะคะ จะต้องให้เท่ากันหมดเลยทุกลายนะคะ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ด้านข้างเนาะ ข้างสองข้างนะคะ กลัดให้อ่าเท่ากันนะคะ ให้เท่ากัน อ่าเหมือนกันสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็จะได้นำไปเย็บ อ่าตะเข็บข้างนะคะ กลัดเหมือนกันเลยนะคะสองด้านนะคะ กลัดให้เหมือนกันนะให้ได้ลายเท่ากันนะคะพอกลัดเรียบร้อยเราก็นำมาเย็บเลยนะคะเย็บตะเข็บข้างเนาะเข็มหมุดเนี่ยเราจะขวางไว้ตรงที่เราล็อกลายนะคะเราก็ค่อยถอดออกทีละตัวทีละตัวนะคะเวลาเย็บเนาะ พยายามจับมือจับผ้านะคะจับผ้าให้เขาให้เขาอยู่นะคะไม่ให้เขาเลื่อนเนาะเวลาเราเย็บนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลายก็จะเลื่อนตามไปนะคะ เข็มหมุดที่เรากลัดไว้นะคะ ก็ให้เย็บมาใกล้ๆเข็มหมุดแล้วค่อยถอดออกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลายจะเลื่อนเนาะ เย็บไปให้สุดถึงชายเลยนะคะ ได้แล้วนะคะพอหลังจากที่เราเย็บตะเข็บข้างนะคะ เราก็เย็บให้ให้หมดทั้งสองด้านเลยเนาะแล้วก็มาดูนะคะว่าลายเท่ากันไหมนะคะ เห็นไหมคะลายเขาจะเออเวลาเราลอกไว้แล้วเนี่ยลายเขาจะไม่ขยับนะคะตรงนี้เนาะ จะได้ลายอย่างที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือว่าเป็นกระโปรงนะคะก็ทำเหมือนกันเนาะ ก็ให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะนะข้างหลังก็จะเท่ากันนะคะเวลาเราใส่ซิปก็จะเท่ากันเนาะ ด้านข้างก็ต้องให้เท่ากันเหมือนกันทุกลายเลยนะคะ ให้อ่ะ ตรงนี้ก็ใส่หูไว้นะคะใส่หูหิ้วหูหูแขวนนะคะเวลาเราตากกระโปรงเนาะเวลา ลูกค้าเอานำไปตากก็จะได้สะดวกนะคะ เห็นไหมคะลายก็จะได้ตามที่เราต้องการนะคะ ได้แล้วเนาะสำหรับกระโปรงนะคะ กระโปรงทรง เอ นะคะสำหรับวิธีล็อกลายเนาะก็ลองทำกันดูนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะเราก็หลังจากนั้นเราก็จะนำไปใส่ขอบนะคะขอบเอวเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ